สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมมาจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวเชิงลึกเกี่ยวกับขีปนาวุธรุ่นที่กำลังถูกพูดถึงอย่างมากในช่วงที่ผ่านมา หลายคนอาจจะเห็นภาพและข้อมูลเบื้องต้นมาบ้างแล้ว แต่ในวิดีโอนี้เราจะพาไปเจาะลึกทั้งเรื่องสมรรถนะ ความเร็วพิสัยการยิงระบบควบคุมความแม่นยำรวมไปถึงราคาที่หลายคนอยากรู้ว่ามันคุ้มค่าหรือไม่เมื่อเทียบกับมาตรฐานอาวุธระดับโลก ก่อนอื่นต้องบอกว่าขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ทั้งด้านการป้องกันประเทศและด้านยุทธศาสตร์ สมรรถนะที่โดดเด่นที่สุดก็คือความเร็ว ซึ่งตามข้อมูลที่เปิดเผยออกมาความเร็วสูงสุดสามารถแตะได้ถึงระดับมัคเจ็ดหรือก็คือเร็วกว่าเสียงถึงเจ็ดเท่าความเร็วระดับนี้ไม่เพียงแค่ทำให้การสกัดกั้นยากขึ้นเท่านั้น แต่ยังเพิ่มประสิทธิภาพในการเจาะทะลุแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมาก ระบบขับดันของมันใช้เทคโนโลยีเชื้อเพลิงแข็งแบบใหม่ที่พัฒนาให้มีความเสถียรมากขึ้น จุดเด่นคือสามารถเก็บไว้ได้นานโดยไม่ต้องบำรุงรักษามาก ทำให้พร้อมใช้งานได้ในเวลาอันสั้น เมื่อมีคำสั่งก็สามารถยิงออกได้แทบจะทันที แตกต่างจากขีปนาวุธรุ่นเก่าที่ต้องใช้เวลาเตรียมตัวมากกว่า ในด้านพิสัยการยิงมีข้อมูลว่าอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย กิโลเมตร ซึ่งถือว่าไกลมากสำหรับขีปนาวุธประเภทนี้ และที่สำคัญคือความแม่นยำสูงมีค่าความคลาดเคลื่อนน้อยกว่า สามสิบ เมตร นั่นหมายความว่าสามารถโจมตีเป้าหมายสำคัญอย่างโรงเก็บอาวุธ สนามบินหรือศูนย์บัญชาการได้อย่างแม่นยำ ไม่ใช่การยิงแบบหวังผลคร่าวๆ อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบนำวิถีที่ใช้การควบคุมแบบผสมผสาน ทั้ง จี พี เอส และระบบนำวิถีภายในทำให้ต่อให้ฝ่ายตรงข้ามใช้เทคโนโลยีรบกวนสัญญาณ ขีปนาวุธก็ยังสามารถรักษาวิถีการบินได้ และเมื่อเข้าช่วงสุดท้ายก่อนชนเป้าหมาย ยังมีระบบปรับทิศทางแบบแม่นยำที่ช่วยเพิ่มโอกาสในการโจมตีสำเร็จ ในด้านการออกแบบภายนอกตัวจรวดมีขนาดใหญ่แต่น้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย ทำให้สามารถติดตั้งบนรถยิงเคลื่อนที่ได้ง่ายขึ้น จุดนี้สำคัญมากเพราะช่วยให้การเคลื่อนย้ายและพรางตัวทำได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องใช้ฐานยิงขนาดใหญ่ที่เปิดเผยตำแหน่ง นอกจากนี้รถยิงยังสามารถเคลื่อนที่ได้ในสภาพภูมิประเทศที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางหรือเส้นทางทุรกันดาร เมื่อมาพูดถึงราคาซึ่งหลายคนอยากรู้ ข้อมูลที่ได้มาเผยว่าต้นทุนต่อหน่วยของขีปนาวุธรุ่นนี้ต่ำกว่ามาตรฐานตลาดโลกพอสมควร หากเปรียบเทียบกับขีปนาวุธแบบเดียวกันในต่างประเทศที่ราคาตกอยู่ระหว่าง แปดถึงสิบสอง ล้านเหรียญสหรัฐรุ่นนี้อาจมีราคาต่ำกว่า หก ล้านเหรียญสหรัฐต่อหน่วย ซึ่งถือว่าประหยัดกว่าและน่าสนใจมากสำหรับประเทศที่ต้องการเพิ่มศักยภาพด้านการป้องกันประเทศแต่ไม่อยากแบกรับภาระค่าใช้จ่ายสูงเกินไป อย่างไรก็ตามราคาที่ต่ำกว่านี้ไม่ได้หมายความว่าคุณภาพด้อยกว่า เพราะจากการทดสอบที่เผยแพร่ออกมา สมรรถนะยังคงเทียบเท่าหรือเหนือกว่าขีปนาวุธจากหลายประเทศที่มีชื่อเสียง ระบบความปลอดภัยก็ถูกพัฒนาให้ทันสมัยมากขึ้น เช่นระบบการทำลายตัวเองอัตโนมัติหากเกิดความผิดปกติ ซึ่งช่วยลดความเสี่ยงในการตกไปอยู่ในมือฝ่ายตรงข้าม ถ้าเรามองในมุมการใช้งานจริงขีปนาวุธรุ่นนี้เหมาะทั้งสำหรับการป้องปรามและการป้องกัน เพราะแค่การมีอยู่ของมันก็เพียงพอที่จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดหนักก่อนจะตัดสินใจโจมตี และเมื่อจำเป็นต้องใช้งานจริงมันก็พร้อมตอบสนองได้ทันทีด้วยความแม่นยำและความเร็วสูง ในแง่ขององค์การบำรุงรักษาผู้เชี่ยวชาญระบุว่ามีค่าใช้จ่ายต่ำกว่ารุ่นก่อนๆเนื่องจากใช้เชื้อเพลิงแข็งและระบบควบคุมที่มีเสถียรภาพสูง ไม่จำเป็นต้องตรวจสอบบ่อยลดภาระงบประมาณในระยะยาวทำให้ประเทศผู้ใช้งานสามารถเก็บงบไปลงทุนด้านอื่นได้มากขึ้น สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบให้สามารถอัปเกรดได้ในอนาคต ทั้งในส่วนของระบบนำวิถีและหัวรบ ซึ่งหมายความว่าผู้ใช้งานไม่จำเป็นต้องซื้อใหม่ทั้งหมด หากมีการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆสามารถอัปเกรดระบบเดิมเพื่อให้ยังทันสมัยอยู่เสมอ ถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาด เช่นขีปนาวุธของสหรัฐหรือรัสเซียแม้จะมีบางรุ่นที่มีพิสัยยิงไกลกว่า แต่ถ้าเทียบในด้านราคาความคล่องตัวและความคุ้มค่ารุ่นนี้ถือว่าทำได้ดีมากเพราะสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวก ยิงได้แม่นยำและมีราคาต่ำกว่า จากมุมมองเชิงยุทธศาสตร์การมีขีปนาวุธแบบนี้อยู่ในคลังอาวุธ ช่วยเพิ่มศักยภาพของประเทศในการป้องกันตนเองอย่างมหาศาล และยังสามารถสร้างอำนาจต่อรองในเวทีโลกได้ เพราะทุกฝ่ายรู้ว่าประเทศที่ครอบครองอาวุธประเภทนี้ไม่ใช่เป้าหมายที่สามารถโจมตีได้ง่าย ไมยมก เมื่อมองโดยรวมขีปนาวุธรุ่นนี้ถือเป็นการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย สมรรถนะที่สูงความคล่องตัวในการใช้งานและราคาที่จับต้องได้จึงไม่น่าแปลกใจที่มันถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในช่วงที่ผ่านมา หากถามว่าคุ้มค่าหรือไม่คำตอบก็คือคุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการสร้างสมดุลทางการทหารและเพิ่มความมั่นใจในด้านความมั่นคง และนี่ก็คือรีวิวเชิงลึกที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลครบทั้งเรื่องสมรรถนะและราคา ใครที่สนใจเรื่องเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ เพราะเราจะมีการรีวิวและอัปเดตข้อมูลใหม่ๆอยู่เสมอ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า